อืมอืมอืม
อืมค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บยังไงต่อวันแรกหนูก็ยังไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรมากค่ะแต่ว่าก็ยอมรับว่าคุยกันถูกคอก็เลยคุยกันต่อแล้วช่วงนั้นช่วงที่โสดอะค่ะก็คือ มีคนอื่นจริงๆมีคนอื่นคุยอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาเป็นคนเดียวที่แบบดูจีบเราจริงจัง ดูแบบ crazy เราดูแบบให้เวลาเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ
อืม
เหมือนจะแพ้ทางเขาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ แพ้ทางนะ
ใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเอ่อหนูไปเห็นในความดีของเขายังไงไหนลองบอกสิ หนูเล่าได้เลยนะไม่ต้องให้พี่ถามได้เลยหนูเล่าเอา feel หนูได้เลย
จริงๆคือเราอาจจะ เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอาก็จะเป็นคนที่แบบ
อืม
เอออยากได้ความรักความใส่ใจ จากจากอาจจะแบบแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งคนเก่าเขาก็จะ ที่เลิกไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเรามากหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเจอคนที่แบบเหมือนตรงข้ามกันอะคือแบบเช้าเจอคือตั้งแต่ตั้งแต่วัน
เช้าถึงเย็นถึง
ใช่ตั้งแต่วันที่เจอกันครั้งแรกอะจนวันที่มาจับได้แล้วเลิกคุยกันไปอะคือเจอกันทุกวัน
เจอทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
จากไอ้ร้านคืนนั้นน่ะนะ
ใช่ค่ะเจอกันทุกวันคือเขามาหาทุกวันแล้วก็
อืม อืม
แบบคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ใจตลอดสมมุติว่าแบบ
อ่าอ่า
เอ่ออย่างเราไปทำสีผมอย่างเงี้ยเขาก็ไปรอสี่ห้าชั่วโมงไปทำเล็บก็ไปนั่งรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
อืมอืม
อืม คือดูแบบ
แต่ตอนนั้นยังไม่ตกลงเป็นแฟนถูกไหม
ใส่ใจมาก ยังค่ะยังค่ะ
ยังนะโอเคพฤติกรรมของเขานะฮะที่ที่หนูเห็นอยู่ตลอดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเห็นบอกว่าเขามีรถนงรถนำมีเขาแนะนำตัวหนูยังตกลงคืนนั้นเขาบอกว่าหนูเขาเป็นนักการเมืองท่านหนึ่งทำโรงงานจิวเวลรี่หลังจากนั้นเขาบอกเขาเป็นอะไร
อืม
เอ่อพอเจอ อ่าประมาณสัก ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะก็เริ่มมีรถนำขบวน มาเขาชวนไปแบบร้านเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวทองหล่อแล้วก็เริ่มมีแบบกาดมีเขาเรียกเขาบอกเป็นสหอใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
เอ่อมี รถนำขบวนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเจอครั้งแรกแล้วเขาก็บอกเราว่าแบบจริงๆอะ เขาไปไหนเขาต้องมีแบบ
บอดี้การ์ด
มีบอดี้การ์ด
นั่นน่ะ
อะแต่ว่าที่เขาไม่ให้ไม่ไม่ให้เราเจอครั้งแรกเพราะไม่อยากให้แบบเรารู้ว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห
ค่ะ
โอ้ย
คุณชายปลอมตัวมา
อ่า
อ่
ประมาณนั้น
อ่าอ่า
า
ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่า
อ่าอ่า
อ๋อคือเขาบอกเลยบอกว่านี่เขายังไม่อยากให้รู้ว่าเขาเป็นใคร
ใช่ค่ะ
อ๋อตายแล้วคือแรกๆแฝงตัวมาแรกๆก็ไปเจอกับยืนไปเที่ยวกันนะยืนโยกไปโยกมานะเออ
แฝงตัวมา
ค่ะ
ดื่มเออจะปั๊บปั๊บเนี่ยแรกๆนะแรกๆนะ
อ่า
พี่เป็นนักการเมืองครับน้องอ่า
ใช่แค่นั้นยังยังไม่ได้ลงลึก
พี่พี่ทำโรงงานจิวเวลรี่อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกนะน้องอะไรประมาณแบบนี้
อ่า
ใช่ค่ะ
วันรุ่งขึ้นเสร็จปุ๊บมาอีกหลังจากนั้นไปเรื่อยๆปุ๊บมีรถนำมาแล้ว
ใช่ค่ะ
พอรถนำบอกพี่ทำไมมีรถนำอ๋อพี่ไม่อยากเปิดตัวตอนแรกน้องว่าพี่เป็นใคร
ใช่ค่ะ
โอ้โห ครับ อืม แล้วเขาเปิดตัวเขาเป็นใคร
อ่าพอเริ่มคุยตอนที่แบบเริ่มคุยลึกๆสนิทสนิทแล้วเขาก็บอกแล้วว่าเขาก็ส่งนามบัตรมาให้ว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
ฮั่นน่ะ
โอ้โห
อ่าแล้วก็
กับนายกอิงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แพทองธารเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยคุณคิดไปเองเปล่าเขาพูดคุณเชื่อเขาได้ยังไงเขาพูดไปเรื่อยเปื่อยเปล่า
จริงจริงจริงอ่ะหนูว่าเอาไป search Google แล้ว ก็ไม่ขึ้นชื่อเขาแล้วที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมีห้าคน
เออ
หนูไป search แล้วหมดแล้วว่าไม่มีชื่อเขาเขาบอกว่าอันนั้นคือตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีของเขาคือตำแหน่งที่ปรึกษาของมีคำว่าของ
อ๋อมีคำว่าของ
ตัว อ๋อเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว
ส่วนตัวส่วนตัว
นายกรัฐมนตรีซึ่งแบบไม่ได้ไม่ได้ออกโซเชียลไม่ได้ออกในเน็ตได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เป็นความลับ
เหมือนคนสนิทอะไรเงี้ย
คนสนิท อยู่ชิด
ติดตัว